อยู่ที่วนอุทยานยังสิ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง สวัสดีค่ะ พบกับหมอเอิ้นพิดาพาเพลิน วันนี้เรามา เอ่อเที่ยวแถวบ้านอีกแล้วนะคะ อยู่ที่วนอุทยานยังสิ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง <laughs> ตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทาง เราจะไปวนวนอุทยานใช่ปะเออวนอุทยานภูผาล้อม ห่างจากบ้านหมอเอิ้นเนี่ยสามสิบหกกิโล นี่ ตอนนี้อยู่ในรถไฮโซใหญ่เพื่อนร่วมทริปคนแรกน้องน้ำ
หันมาสิ สวัสดีค่ะ
อุ้มครับผม
นี่เจ้าเอ็มนะคะ
เอ็มค่ะ
เป็นคนหลอกล่อนะคะ นี่อันนี้อยู่บริเวณด้านหน้าของวนอุทยานภูผาล้อม
เราจะไปกัน
เมื่อกี้นี้พี่เจ้าหน้าที่เขาก็มาต้อนรับเราแล้วนะคะ เราเป็นคณะแรกแล้วก็คณะเดียวของวันนี้เลยนะ เอ่อเห็นว่าที่นี่เนี่ยมีลานกางเต็นท์ด้วยนะ อากาศเย็นมาก คิดว่าประมาณกี่องศา
แปดสิบแปด
สิบแปด
เนี่ยสั่นหมดเลย
สิบแปดนะ เดี๋ยววันนี้จะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งท่าน
สิบหกไม่ใช่สิบแปด
สิบหกด้วยนะไม่ใช่สิบแปด
สิบหกองศา
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งท่านพาเราขึ้นไปชมนะจ๊ะ พี่เขาบอกว่าเราควรถ่ายรูปกันก่อนที่จะขึ้นนะคะ เพราะว่าเอ่อตอนขึ้นไปเนี่ย ก่อนขึ้นไปนี้นักท่องเที่ยวสวยทุกคนเลยค่ะ กลับมานี้เอาความสวยทิ้งไว้ข้างบนหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเก็บภาพกันไว้ก่อนตอนนี้ อ้าว เอ็มเก็บภาพ เมื่อยแล้วอะ
ยังไม่ถึงร้อยเมตรได้
ยังไม่ถึงร้อยเมตรเลย บันไดนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะทำมากี่ปีแล้ว
เจ้าที่บอกนานแล้วครับ
อ่ะนานแล้วคะ นี่ แค่จุดแรก ก็ หอบ อ่ะเขาบอกว่า จุดแรกสวยมาก เดี๋ยวลองดู สวยจริงเปล่า แต่ตอนนี้ขาสั่นไปหมดแล้ว ชึงชึงชึง โอ้
บอกเลยไปยืนตรงนี้เลย
นี่คือ จุดชมวิวที่หนึ่ง ตอนนี้ เราถึง จุดชมวิวที่ หนึ่งแล้ว อากาศตอนนี้ สิบหก องศาในวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ อากาศดีมาก มีกี่จุดนะคะ
ทั้งหมดเจ็ดจุด
เจ็ดจุดเหรอคะ เอ่ออ่า อันนี้คือ อันนี้คือโหดสุดแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ
ที่อ่ะ ยังเหรอคะ อ่ะ จุดถัดไปเราจะไปที่
ที่ไหนคะ
จุดถัดไปเราไปไหนนะ ไปขึ้นถ้ำก่อนค่ะ นี่เป็นจุดที่สอง เมื่อกี้นี้แบบเราก็เพิ่งชมเลยว่า เฮ้ยมันเป็นการเดินท่ามกลางป่าเลยนะ แบบป่าเลยอะแต่ว่ามันมีเส้นทางแบบที่เดินง่าย ร่มรื่นแบบอยู่ใต้โอโซนของต้นไม้ แต่น้องเพิ่งบอกว่า เออเดี๋ยวมันจะหมดแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเจอทางถัดไปเฮ้ยมีให้ลุ้นมีให้ลุ้นตลอด
แต่ที่นี่มันเป็นป่าดิบก็จะเย็น เย็นเย็น
เออเย็นมากเลยนี่
ใช่
คือตอนเราอยู่ข้างนอกก็เย็นอยู่แล้วนะ สิบหก องศา ไอ้ทางเดินคอนกรีตนี้ทำนานหรือยังคะฮะ
เกือบสามสิบ
สมัยก่อนเป็นเลยนะ
เป็นวัดค่ะ
โอ้เป็นวัด เอาแล้วตอนนี้ไม่เป็นวัดแล้วเหรอ อ๋อ เอาละทางสบายเราหมดละ สิ้นสุดทางเลื่อน กรุณาระวังขณะนี้สิ้นสุดทางเลื่อน เอ้ยแต่จริงๆมันไปข้างหน้าได้นี่ แล้วทางคอนกรีตข้างหน้าไปไหน อ๋อ มันจะวกกลับมา อ๋อ เป็นวงกลมใช่ไหม
เราจะเดินย้อนกลับทางเดิมเพราะว่าถ้าเราอ้อมเราวกมันจะไกลค่ะ
อ๋อ
ใช้ระยะทางใช้เวลาเดินนาน
คือตอนนี้ทางเดินของเราเต็มไปด้วยเถาวัลย์คิดถูกนะเนี่ยที่ต้องให้พี่เขาพามานะเอาจริงๆจริงๆเขามีให้เลือกด้วยแหละว่าเราจะมากับเจ้าหน้าที่หรือเปล่า ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ แล้วก็พี่ๆน่ารักมาก ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด แม้กระทั่งวันหยุดนะคะตฤกษ์เสาร์อาทิตย์นะ เขาก็อยู่ประจำการตลอด เพื่อดูแลสถานที่และป่าไม้ให้พวกเรานะจ๊ะ สิ่งนี้ไม่ใช่เห็ด แต่เรียกว่าขนุนดินนะคะ
จริงเหรอ
สวยงามมาก
กินไม่ได้
คือกินไม่ได้แต่เท่ ต้องบอกว่าลกขึ้นเรื่อยๆครับผมโอ้ยมียุงด้วยนะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าคิดถูกมากเลยที่เราเลือกเสื้อที่มันไม่ได้หนามาก ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว นี่นะคะ นี่เอ่อมันชันขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าให้เก้าสิบองศาเลยดีกว่า
ปีนป่ายเหมือนลิง
เออ นะสัญชาตญาณลิงต้องทำงานแล้วล่ะตอนนี้
กดเรียกเหมือนลิง
เย้
ว้าว
ในที่สุดเราก็พิชิต เท่าไหร่กี่เมตรนะ
ร้อยห้าสิบเมตร
ร้อยห้าสิบเมตรแนวตั้งมาแล้วนะฮะ ขอบอกว่าแนวตั้ง ตอนนี้ถึงปากถ้ำที่หนึ่งคือถ้ำผาล้อม อันนี้คือนักท่องเที่ยวมาฝากรอยไว้เหรอคะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
อืม
บอกว่าห้ามขีดเขียนเนาะ
นี่ไงเต็มไปหมดเลย
นี่นะคะ กว่าธรรมชาติจะสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้นะคะ ก็พวกเราก็ช่วยกันนะ ในการดูแลอนุรักษ์นะ เอออย่าทำลายกันด้วยมือของเราแบบนี้เลยนะจ๊ะแต่ฝากไว้เตือนใจนิดนึงแล้วกัน มีความเป็นระยิบระยับนะ สวยงามมากเลย นี่นะ แต่สุดท้ายค่ะ สวยแค่ไหน มาแพ้ สักน้องเนี่ย เออ นะ แหม อันนี้คือความสวยงามตามธรรมชาติ ใครมาฝากดูแลด้วยนะคะ อย่าทำลายเขาด้วยการขีดเขียนอีกเลยนะ อันนี้โหเรามาเจอค้างคาว เขากำลังนอนอยู่ ตอนนี้เราออกมาจาก ถ้ำนะคะ แล้วก็ มาถึงจุด ชึงชึงตอนนี้เรายังอยู่ที่ถ้ำผาล้อมนะคะ แล้วตรงนี้คือบริเวณ หน้าต่างของถ้ำผา ล้อม ที่เดินมา ทั้งหมด ห้าสิบเมตร ใช่ไหม หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แนวตั้งจ้ะ สถานีถัดไปอะไรนะคะผม
บ่อน้ำผุดกับ
บ่อน้ำผุด
ลานกลางเต็นท์
ลานกางเต็นท์
จุดสุดท้ายก็ผาบ่องครับ
ผาบ่อง โอ้โหเราจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ
ใช้เวลาไปกลับถึงข้างนอกเลยประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอเคค่ะ ที่เห็นเงาเงาหล่อๆนั่นคือพี่ปอมนะฮะ ผู้นำทางของเราไปแล้ว ไอ้คนนี่ยังไม่ไปเลยนะ ตอนนี้เรายังอยู่ในถ้ำภูผาล้อมอยู่นะ เมื่อกี้นี่เราอยู่ในฝั่งหน้าต่างถ้ำตอนนี้เราจะอยู่ประตูถ้ำแล้ว ตรงบริเวณนี้เขาเรียกอะไรนะคะพี่บอม
หินปูนครับที่ย้อยมาจากข้างบน
เป็นหินปูนนะคะที่ ตกลงมาจากข้างบนก็คือ ข้างบนนี้จะมีน้ำหยดลงมา อ่า
นี่เราที่เราเห็นเป็นย้อยๆเขาก็จะเริ่มย้อยลงมาเรื่อยๆอย่างนี้
แล้วก็จะตก อ๋อ คือเขาเขาจะงอกลงมาเรื่อยๆเหรอคะ
ใช่ครับมันจะเป็นหินปูนเกาะกันลงมาเรื่อยๆที่มาตามน้ำแต่ใช้เวลานานนะครับที่เราเห็นนะ
เออ เออ คราวนี้เขาก็จะหยดลงมาแล้วก็จะมาอยู่บริเวณนี้
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นหินปูน แต่พี่บอมบอกว่าถ้าเราเห็นอย่างนี้นะคะ เราห้ามจับ ถ้าเกิดจับปุ๊บเนี่ย คือ มันจะทำให้หินบริเวณนี้ไม่กระจายตัวอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ดังนั้นเนี่ย ฝากไว้อีกนิดนึงว่าไม่เขียนถ้ำนะ ก็เห็นอย่างนี้อย่าจับนะจ๊ะ ช่วยกันรักษา ดูเก็บภาพเป็นความประทับใจ โอเค มีข่าวว่าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ เราต้องเดินกลับทางเดิม เราก็ ต้องเดินอย่างระมัดระวัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างที่ลานกลางเต็นท์เลยแล้วกันนะคะ เราก็มาถึงบริเวณลานกลางเต็นท์ภูผาล้อม เขาใช้ว่า ภูผาล้อมแดนอวตาร เราดูนะว่า เพราะอะไรถึง ชื่อว่าดินแดนอวตาร นี่ ดูบรรยากาศรอบๆสิ ถ้าเกิดใครจะมากางเต็นท์ที่นี่กี่คนก็ต้องทำหนังสือมาใช่ไหมคะ ห้องน้ำดีด้วย อันนี้ห่างจากจุดที่เราจอดรถอะเยอะไหม
หนึ่งกิโลครับ
หนึ่งกิโลคือเดินตรงมาเลยก็ได้
ครับ
อ๋อ แต่ว่าเราเราไปขึ้นภูก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราจะเข้ามาที่ผาบ่องไปอีก ห้าร้อยเมตร โอ้ ต้นไม้ใหญ่มาก อีก สองร้อยเมตรจ้า ถึงดึงดึง
ไม่ไม่
ผาบ่อง
นึกด้วยแบบบอกแล้ว
มีจุดชมวิวให้ด้วย โอ้โห อันนี้คือปล่องที่เราทักกันตอนนั้นใช่ไหม เป็นรูปหัวใจเลยอะเขามีความละเอียดให้เราล้างมือด้วยนะ นี่ ไม่ต้องกลัวโควิดเลยนะ มีอุปกรณ์ป้องกัน social distance เราไปสี่จุด
จุดที่หนึ่งคือ
อ่าจุดชมวิว
สี่ร้อยเมตร แล้วก็จุดที่สองก็เป็นถ้ำ
จุดที่สอง ถ้ำ
จุดที่สามก็จะเป็นลานกางเต็นท์
สามลานกลางเต็นท์
กับและบ่อน้ำผุดอ่า แล้วก็บ่อน้ำผุด
อ่า บ่อน้ำผุด
ก็จุดที่สี่ก็คือผาบ่อง
ผาบ่อง ซึ่งเห็นหน้าผารูปหัวใจที่เราเห็น
ใช่
เราใช้เวลาทั้งหมด สามชั่วโมง ตอนแรกเราบอกว่าเราจะใช้เวลา ห้า ชั่วโมงนะ เราทำได้ สาม ชั่วโมง โอเค ประสบความสำเร็จ รวมๆระยะทางไปกลับเนี่ยก็
ไปผาบ่องก็
สามกิโล แต่ว่าแนวนี้นะ
หนึ่งกิโลผาบ่อง
ต้องบอกก่อนว่า แนวนี้
บ่อน้ำผุดจริงๆ ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่วนอุทยานภูผาล้อมนะคะ ก็คือสิ่งที่อยากจะให้แบบเตรียมตัวเนาะก็คือเรื่องของสุขภาพวอร์มนิดนึงอะไรเงี้ยใครที่ไม่เคยออกกำลังกายก็ก่อนจะมาก็คือน่าจะต้องซ้อมขาออกกำลังขาด้วย
อ่า ใช่ ต่อให้ออกกำลังกายนะคะเลขสี่แล้วนะคะ ก็ต้องวอร์มนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่า
ค่ะ แล้วก็
ไม่งั้นจะร้าวรานได้มากๆอ่าไฟฉาย
ต้องพกไฟฉายมาด้วยเนาะเผื่อเข้าถ้ำเพราะว่ามันมืดมาก ใช่แล้วก็น้ำ
ยากันยุง
ยากันยุง
ยากันยุง ยากันยุง โดนยุงกัดนี่นี่ยุงเยอะมากโอเค
ยุงเยอะมาก อยู่นี่
อย่าลืมทานอาหารมา
นี่ด้วยหมวก
หมวก
ที่สำคัญนะคะ
เสื้อแขนยาว
แม้ว่าอากาศเนี่ยตอนก่อนจะขึ้นเนี่ยจะหนาว แต่ว่ากรุณาให้สัมภาระน้อยที่สุดนะ
ใช่
เพราะว่าเดินยังไงเนี่ยก็เหงื่อออก
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มีประโยชน์มากที่สุดคือเราจะได้รับพลังงานของธรรมชาติค่ะ เราทำงานกับเทคโนโลยี เราทำงานกับความวุ่นวายของเมือง เราทำงานกับความวุ่นวายของผู้คนมามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีช่วงเวลา balance ชีวิต พลังงานชีวิตให้กับตัวเอง ด้วยการพาตัวเองมาสัมผัสธรรมชาติเล็กๆน้อยๆเนาะ ถ้าเกิดคุณไม่มีเวลามาแบบนี้ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าธรรมชาติใกล้มือ ธรรมชาติใกล้ตาอยู่ตรงไหน ใช้เวลากับพวกเขานะ ต้นไม้ ระเบียงบ้าน เสียงนกในสวนสาธารณะนะ ก็สามารถบำบัดหัวใจให้ดีได้ เอ๊ะ สำหรับวันนี้นะ หมอเอิ้น น้องน้ำและน้องเอ็มลาไปก่อนนะ ในหมอเอิ้นพาเพลินนะเที่ยวใกล้บ้านนะ
เที่ยวใกล้บ้านนะ
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราพาไปไหน เดี๋ยวรอดู บ๊ายบาย